สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ฟองฟอดคลินิกถามมาตอบไปนะคะ เจอกันแบบนี้ค่ะทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ แน่นอนว่าวันนี้อยู่กับเปรียวพิโอรี่ค่ะ แล้วก็อาจารย์เป๊กของเราเอง
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่เป๊กหน้าตาสดใสเลยนะคะวันนี้
ก็เช้าเช้าก็อย่างเงี้ยแหละครับ อารมณ์ดีเป็นพิเศษนะทุกวันแหละ
โอเค เช้าใช่ไหมคะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ใช่ไหมคะ
เช้าอยู่ครับ เช้าอยู่
ยังเป็นกลางวันคือยังเช้าอยู่
ครับ
โอเค วันนี้แน่นอนว่าพี่เป๊ก
แต่ปล่อยมันผ่านไปก็ได้ลูกอันไหนมันผิดเนี่ย
<laughs> เราก็ต้องขอแบบนิดนิดหน่อยหน่อยบ้างอะไรแบบนี้เป็นน้ำจิ้มไง
อ๋อ ครับ
ค่ะ วันนี้แน่นอนว่าเราก็ยังคงมีความรู้ต่างๆ เป็นสาระที่เล็กๆน้อยๆมาฝากแฟนๆเช่นเคยใช่ไหมคะ
ครับผม
แน่นอนแต่ว่าก่อนที่ว่าวันนี้พี่เป๊กจะมานำเสนออะไรเนี่ย เดี๋ยวเราต้องอุบไว้เล็กน้อย ก่อนอื่นต้องไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรากันก่อนค่ะกลับเข้าสู่รายการกันแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเราชาวฟองฟอดนะคะค่ะพี่เป๊กวันนี้เรามาคุยกันเลยดีกว่านะคะ
ครับ
ว่าวันนี้ค่ะจะมานำเสนอเกี่ยวกับอะไรยังไงกันบ้างคะ
ก็จะเป็นเรื่องของ Jig Fixture ครับ ไว้สำหรับพวกชิ้นงานที่เป็น
ค่ะ
Automotive Part เนาะ อันนี้ทางทีมพี่ๆ
อือฮึ
Engineer ถามผมมาหลายๆท่าน
ค่ะ
ก็เลยเอามาตอบปัญหาใน EP นี้ละกันนะครับ
โอเค
ก็ เห็นรูปหน้าจอเนาะ อย่างตัวเนี้ยผมไปโหลดมาจากGoogle
ค่ะ
โหลดภาพมาเนาะ มันก็จะเป็นตัวกระบอกลมนะครับ
ค่ะ
ออกแรงดันเข้าไป แล้วก็จะเป็นตัว clamp เนี่ยไปจับยึดที่ชิ้นงาน
อืม ค่ะ
นะครับ ปัญหาของพี่ๆ Engineer ก็คือมันจะมีอยู่2เรื่อง เรื่องแรก เอ้ย เราต้องใช้กระบอกลมขนาดเท่าไหร่ที่มันจะจับยึดชิ้นงานได้นะครับ
ค่ะ เรื่องขนาด ค่ะ
แล้วคราวนี้อีกคำถามหนึ่งก็คือว่าถ้ามันออกแรงเยอะไป บางทีมันอาจจะมีผลเอฟเฟกต์กับงาน
ค่ะ
เช่นงานเป็นรอย หรือทางลูกค้าบางทีเขาก็จะกำหนดมาว่าห้ามมีแรงกระทำบริเวณผิวเนี้ยเกินเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อะฮะ
ถามว่าอะไรจะมาช่วยเราได้เนาะ
อา
นะครับ ก็คือจะเป็นตัว solidworks นะครับ
ค่ะ
พี่ๆหลายๆท่านก็คงรู้อยู่แล้วว่า solidworks เนี่ยมันทำแอนิเมชันภาพเคลื่อนไหวได้
ค่ะ
นะครับ แต่นอกจากนั้นเนี่ยมันยังหาเรื่องของ motion analysis หรือการวิเคราะห์ได้ด้วยนะครับ
อืม
โอเคเนาะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ
ค่ะ
อันดับแรกเนี่ยถ้าเรากลับมาที่หน้า
ลุยกันเลย
motion เนี่ย ปกติมันจะมีแค่
ค่ะ
animation นะครับทำภาพเคลื่อนไหวหรือ
อือฮึ
basic motion เนาะนะครับ ทางพวกพี่ๆ engineer ก็ต้องมา add in ตรงนี้เพิ่มเนาะ add in เป็นตัว SolidWorks Motion เข้าไป
อืม ค่ะ
นะครับวันนี้ผมจะขอทำ2เคสนะครับน้องเปรียว
ได้เลยค่ะจัดเลยค่ะ
ครับ โอเคเคสแรกเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำเห็นเหมือนตัวกระบอกลมเนาะ พี่จะดันกระบอกลมขึ้น
อือฮึค่ะ
ในกรณีแรกสมมุติว่าพี่รู้เรื่องของแรงของกระบอกลมว่าใช้กี่นิวตัน แล้วพี่จะรู้ว่าเอ้ยเอฟเฟกที่เกิดจากชิ้นงานเนี่ยมันเกิด
ค่ะ
reaction force กี่นิวตันมันจะทำให้งานของเราเนี่ยโอเคหรือเปล่าตามข้อมูลที่เราได้รับมานะครับ
อะฮะโอเคค่ะ
โอเคนะครับเบื้องต้นก็มาเซตตรงนี้ครับเป็น motion analysis เนาะจากนั้นเรื่องของ
อืม
contact ครับ contact คือวัสดุไหนที่มันชนกันบ้าง นะครับพี่ก็เลยเลือกเลยว่าชิ้นนี้ชิ้นนี้ ชิ้นนี้นะครับ ต้องสัมผัสกับชิ้นงานที่เป็นอันนี้ เนาะจากนั้นก็มาเลือก material ครับ
ค่ะ
พี่ก็เลือกเป็นตัว steel die นะครับว่าให้สัมผัสกันเหมือนเหล็กสัมผัสกับเหล็กธรรมดานะครับแล้วก็โอเค เรียบร้อยกลุ่มแรกกลุ่มที่2พี่ก็บอกว่า ไปที่ตัว use contact group เหมือนเดิมพี่เลือกว่าชิ้นนี้เป็นชิ้นแรก สัมผัสกับกลุ่มพวกนี้ครับ
ค่ะ อา
แล้วก็ด้านล่างด้วยอันนี้ก็เหมือนเดิมพี่ก็บอกว่าเป็นตัว steel die
ค่ะ
นะครับส่วนสุดท้ายคือพี่ต้องบอกว่าแคมป์ตัวนี้กับชิ้นงานของลูกค้าต้องสัมผัสกันพี่ก็เข้าไปกำหนดเหมือนเดิมครับที่
อือฮึ ค่ะ
contact นะครับจากนั้นก็เลือกเป็นกรุ๊ปบอกว่าชิ้นนี้อันล่างเป็นชิ้นนี้
ค่ะ
นะครับ material เลือกเป็น steel die นะครับแต่ตรงนี้นิดนึงก็คือ พี่บอกว่ามันจะมีค่าความแข็งเพื่อเวลาที่เหล็กสัมผัสกับเหล็กอะครับมันจะไม่มีการกินเนื้อกันพี่กำหนดเรื่องของความแข็งวัสดุเพิ่ม นะครับเป็นภาษาไทยซะงั้น ก็ประมาณใช้ stiffness ประมาณนี้เนาะหน่วยก็จะเป็นนิวตันต่อตารางมิลลิเมตร
ค่ะ อือฮึ
เรียบร้อยนะครับในการกำหนด contact นะครับต่อมา ที่บอกว่าก็ต้องกำหนด แรงโน้มถ่วงโลกนะครับที่เข้า gravity แล้วก็บอกว่ามันต้องกดในทิศทางไหน
ค่ะ
นะครับจากนั้นผมบอกว่าผมใช้เรื่องของแรงเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือ force ตรงนี้เนาะ
อือฮึค่ะ
ผมบอกว่าดันเจ้ากระบอกลมตัวนี้นะครับดูทิศทางที่ลูกศรของสีน้ำเงินตรงนี้ก็ได้ครับ
อืม
ถ้าผิดทิศทางก็กด reverse ขึ้นไป ให้มันดันเจ้ากระบอกลมขึ้นไปนะครับ
อา อือฮึค่ะ
ด้วยขนาดแรงสมมติบริษัทเราซื้อกระบอกลมมาเท่ากับ 5,000 นิวตัน
ค่ะ
นะครับหรือ 5 กิโลนิวตันก็ใส่หน่วยตรงนี้ไปนะครับเสร็จแล้วกดโอเค นะฮะ เบื้องต้นคือเราต้องลองขยับด้วยนะว่าชิ้นงานเรา movement ได้จริงหรือเปล่านะถ้า movement ไม่ได้จริงอ่ะตัวเนี้ยใช่มันก็จะทำไม่ได้นะครับเราก็ต้องไปทำการประกอบให้มัน
อืม ต้องเทสก่อน ค่ะ
movement แบบนี้ได้
อาโอเค
นะฮะ
ค่ะ
โอเคจากนั้นก็ใช้การ run เนาะแต่ก่อน run นะครับมันจะมีเรื่องของการ setup ตรงนี้อีกนิดนึงนะครับให้เรากดที่รูปเฟืองตรงนี้
ค่ะ
เข้ามา setup ที่บอกว่าตรง
อือฮึ
contact เนี่ย ให้เขาคำนวณแบบ high เลยนะครับใช้เป็น
ค่ะ
use precise contact ก็คือแบบให้มันละเอียดหน่อยบริเวณที่มันสัมผัสกัน
อาโอเค
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ accuracy สูงๆไปเลยความแม่นยำ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็เจ้าตัว motion นะครับ มันจะมีเรื่องของเขาเรียกว่าการใช้ frame per sec การเคลื่อนที่ของชิ้นงานนะครับ มันจะจับภาพ ถ้าอย่างตัวนี้มันเป็น 25 frame per sec หมายถึง มันจะมี 25 รูปต่อวินาที
อือฮึค่ะ
มันจะเอาภาพมาต่อกันให้กลายเป็นแอนิเมชันเนาะ อันนี้พี่บอกว่าให้เป็น
อา
200 มันจะคำนวณละเอียดขึ้น
ค่ะ
นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค นะครับพอเรียบร้อยเราก็กดปุ่ม calculate เนาะ นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะจำลองการเคลื่อนที่ของตัว clamp นี้ให้เรานะครับลองเปรียว
อา โอเคค่ะ
รอซอฟต์แวร์มัน run นิดนึง
ได้ค่ะ
นะครับ
อึดใจเดียวนะคะ
นี่เจ้าตัวนี้มัน clamp เรียบร้อยแล้ว
โอเคค่ะ
นะครับ สาเหตุที่มันทำเร็วแบบนี้เพราะว่า มันเหมือนเราใช้แรงนะครับ 5,000 นิวตันน่ะหรือประมาณสัก 500 กิโลอ่ะดันกระบอกเลย
อะฮะ ค่ะ
มันเลย clamp แบบ ปึ๊บไปเลยแบบนี้เนาะอย่างนี้เลยนะครับ
อา ค่ะ
แต่สิ่งที่เราจะดูได้เนี่ยคือ
อืม
มันจะมีตัวนี้ครับ result ผลลัพธ์มันจะเป็นกราฟตรงนี้ เราสามารถเลือกดูได้หมดเลยว่าจะดูเป็น ความเร็วระยะทางการเร่งหรือแรง
ค่ะ
นะครับ เลือกเป็นแรงนะครับ เลือกเป็น contact force
อืม ค่ะ
เลือกเป็นแรง magnitude ก็คือแรงแบบแนวรวม ที่บอกว่าเลือกผิวนี้
อือฮึ
ที่มันสัมผัสกับผิวนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นงานเป็นชิ้นนี้
ค่ะ อา
เสร็จแล้วกดโอเคออกมา นี่มันจะได้กราฟแบบนี้ขึ้นมานะครับ พวกพี่ๆ engineer เนี่ยน่าจะเข้าใจเรื่องของโมเมนต์เนาะต่อให้เราออกแรงที่กระบอกลมตัวนี้ 5,000 นิวตัน แต่มีเรื่องของระยะทางหรือจุดหมุนมาเกี่ยวข้องนะครับเอฟเฟกของreaction
ค่ะ
force ตรงนี้มันก็อาจจะไม่ถึง 5,000 นิวตัน มันก็จะเหลือประมาณสัก 2,865 ที่เป็นค่า max สุดตรงนี้เห็นไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ถ้าเรามี spec requirement ของตัวชิ้นงาน เราสามารถเอาตัวนี้ไปเทียบได้เลยว่าชิ้นงานจะได้รับความเสียหายหรือเปล่าที่นิวตันเท่านี้
อาโอเค
นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขอจำลองในอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ที่เป็น
ค่ะ
ระยะทางเราไม่รู้เรื่องของนิวตันแต่เรารู้เรื่องระยะทางของเจ้าตัวกระบอกลมเนี้ยที่มันขยับไป นะครับ
โอเคค่ะ
ผมไม่ต้องมาเซตค่าใหม่เนาะผมเอาค่าตรงนี้ไอ้ motion study 2เนี่ยคลิกขวา copy study มาเลย
ค่ะ อาก๊อบปี้ได้เลยง่ายมาก
ถูกต้องครับ ผมไม่ต้องมานั่งเซต contact อะไรใหม่ แค่ผมลบบริเวณที่เป็นตัว
โอเค
force ออกไป
ค่ะ
ผมไม่ใช้ force ละผมใช้เป็นตัวนี้แทนครับ
อือฮึ
มอเตอร์
อา
คลิกเข้าไปครับ ผมเลือก
ค่ะ
linear motor เลือกบริเวณกระบอกนะครับ แล้วก็ให้มันดันขึ้นด้านบน คราวนี้ผมบอกว่าผมรู้แค่ระยะนะครับ ระยะในการดันของกระบอกตัวนี้ผมบอกว่า 34 มิล ระยะชักตรงนี้นะครับ ผมก็ใส่เลย
ค่ะ
34 มิล
อือฮึ
เริ่มต้นที่ 0 วินาทีจนถึง 5 วินาที
ค่ะ
นะฮะผมไม่รู้หรอกว่ามันจะไปชนเมื่อไหร่ เดี๋ยวให้เขาหยุดเองนะครับ จากนั้นผมกดโอเค คราวนี้ขอมาเซตตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะ ลองตั้งสุดเหมือนเดิมครับตรง accuracy
ค่ะ
นะฮะปกติลองใช้ค่ากลางๆดูเนาะแต่เนี้ยเราจะซีเรียสเรื่องของผิวที่มันสัมผัสตรงนี้เนาะ
อือฮึค่ะ
ผมเลยตั้งเป็นตัว high accuracy ไปเลย
อือฮึ
เหมือนเดิมครับลองรันดูว่า 200 เฟรม per sec เป็นยังไง นะครับ จากนั้นกด calculate ครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือในเรื่องของระยะเวลาการประมวลผลก็คือขึ้นอยู่กับความ ละเอียดต่างๆที่เราตั้งด้วยใช่ไหมคะ
ด้วยครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของสเปคคอมพิวเตอร์ด้วย
อา
นะฮะ
อันนี้จะเร็วจะช้าก็ขึ้นอยู่กับคอมพี่เป๊กแล้วนะคะ
ใช่ครับนิดนึงเดี๋ยวผมขยับช่วยมันนิดนึงปึ๊บ เอาใหม่นะครับ
<chuckles>
เห็นไหมมันค่อยๆเคลื่อนเห็นไหม หรือดูไม่ค่อยออก
อ๋ออาเห็นตรงเส้นดีกว่า เส้นของตัววิดีโอ motion แต่ว่าดูตรงชิ้นงานยังไม่ค่อยออกเท่าไรค่ะ
ใช่ครับก็ ชิ้นงานมันค่อยๆเคลื่อนแบบช้าๆเราต้องแบบ สังเกตดีๆ
เป็นแบบ
เห็นยังเห็นยัง
slow motion อา
เห็นยังค่อยๆเคลื่อน
ค่ะ
คือตอนแรกอะในการตอนการ cal อะนะครับมันจะเคลื่อนที่ช้าแบบนี้เพราะว่ามันคำนวณไปแล้วก็ movement ไปนึกออกไหม
อาโอเค
แต่ถ้าเรา ไปจบแล้วแล้วเราไป play อะมันก็จะเป็นวินาทีจริงๆที่เราทำงานนะครับ
ค่ะ อ๋อ อันนี้คือตามการคำนวณเลย
ใช่แล้วนะฮะมันก็จะเอาสิ่งที่เรากรอกกันไปเมื่อกี้ครับว่าอะไรมัน
อือฮึ
contact กับอะไรมีแรงเท่าไหร่ นะครับ
ค่ะ
มันก็จะค่อยๆเอามาใส่สมการคำนวณให้เรา
อืมโอเคค่ะ
เนาะ ซูมไปใกล้นิดหนึ่ง ใกล้ชนละ
อาชัดเจนยิ่งขึ้น
เห็นยังมันขยับ
เห็นแล้ว มันจะมีแบบว่า ค่อยๆลดค่อยๆลด ทีละนิดทีละนิดจริงๆนะคะ
ใช่ครับนี่ ใกล้ถึงแล้วใกล้สัมผัสแล้ว จึ๊กนะฮะแล้วก็หยุดนะครับโอเค
อีกนิดหนึ่ง โอเค
ตอนนี้มันชนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันยังไม่ถึง5วินาที
ค่ะ อือฮึ
เนาะมันทำให้เรารู้ว่าระยะ stroke ตรงนี้อาจจะไม่ถึง34มิลลิเมตรนะครับอาจจะประมาณสัก33แล้วก็ชนชิ้นงาน
ค่ะ อา
คราวนี้พอมันคำนวณเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพี่ลอง back กลับมาแล้วพี่ลอง play ให้ดู
ค่ะ
เห็นป่ะคราวนี้มันจะเร็วแล้วมันจะเป็นไปตามวินาทีจริงๆคือจะช้าแค่ตอนแรกที่มัน calculate เท่านั้นเอง
อืม โอเค ค่ะ
นะครับ มันจะต่างจากแอนิเมชันอย่างที่พี่บอกคือสิ่งที่มันได้คือตัวเรื่องของ ผลลัพธ์
อือฮึ
เราอยากรู้ว่า ถ้า ชิ้นงานชิ้นนี้มีการ movement ที่34มิล แล้วตัว
ค่ะ
clamp เนี่ยมันไปชนที่ชิ้นงานมันจะเกิดแรงเท่าไหร่ที่ผิวนี้ นะครับพี่ก็เลือกแบบเดิมเลย นะครับ2ผิวแล้วก็บอกว่าให้วิเคราะห์ที่ตัว clamp ตัวนี้
ค่ะ
นี่ครับ จะสังเกตเห็นว่าตอนแรกๆเนี่ย มันจะมี reaction force ที่ศูนย์เพราะว่าอะไร เพราะว่า clamp มันยังไม่โดนกัน นึกออกไหมฮะ
อือฮึค่ะ
เนี่ยตั้งแต่วินาทีนี้เนาะศูนย์ถึงไปเรื่อยๆ
อา
จะไม่มีแรงเกิดขึ้น แต่มันจะมีแรงเกิดขึ้นนี่บริเวณด้านท้ายตรงนี้ด้านปลาย
อะฮะ
นะครับ ลองกดคลิกดูครับ
ค่ะ
มันก็จะเห็นแรงที่เกิดขึ้นว่ามันใช้กี่นิวตัน นะฮะ อันนี้จะใช้อยู่ประมาณ 4 นิวตัน อ๋อ พี่ไป pause มันเร็วเกินไป นะครับ พี่ไป pause ตรงนี้มันเร็วเกินไป ให้มัน cal ต่ออีกนิดนึงดีกว่า
ค่ะ
รออีกแป๊บหนึ่งนะฮะ
ได้ค่ะ รอกันอีกอึดใจเดียวนะคะเราก็กำลังทำการ cal เหมือนเมื่อสักครู่นี้
ใช่แล้วครับ
ชิ้นงานนะคะก็กำลัง slow motion อยู่นะคะ เราก็จะสังเกตตามชิ้นงานไปนะคะ
ข้อดีคืออะไรข้อดีคือเราไม่ต้องมานั่งใส่สูตรใส่สมการคำนวณเองเนาะ
ยังไงก็ ค่ะ อือฮึ
นะครับ เราต้องการค่าที่เปลี่ยนแปลงก็ใส่ในโปรแกรมแล้วก็กด cal ใหม่แค่นั้นเอง
ค่ะ
นะฮะ
อืมคือปกติแล้วเราต้องมาทำการคำนวณเองทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ถ้าเราไม่มีเรื่องซอฟต์แวร์ช่วยใช่ไหมเปียว
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าพี่ๆ engineer น่าจะเรียนเรื่องของสมการฟิสิกส์มา
อะฮะ
เราก็ต้องมาแทนค่าสูตร พวกสมการการเคลื่อนที่ครับ v เท่ากับ st
ค่ะ
เนาะอัตราเร่งก็จะเป็นอะไรอ่ะ v เท่ากับ a กำลังสองพี่ก็จำไม่ได้เนาะเดี๋ยวนี้ก็ต้อง search เน็ตอย่างเดียว
<chuckles>
นะครับ แล้วก็ถ้าหาเรื่องโมเมนต์ก็ต้องเป็นเรื่องของการแตกแรง
ค่ะ
เช่น
อื ม
sigma F เท่ากับ ma เคยได้ยินไหม
ค่ะ เคยได้ยินเหมือนเราเคยเรียนตอนมัธยม
นะครับ เราก็ต้องมาใช้พวกนั้นนะแทนที่แทนค่าแทนสูตรเอาเอง
ค่ะ อืม
นะครับ
ซึ่งเราก็คืนครูกันไปแล้วนะคะ
นะครับ เดี๋ยวนี้ก็เป็นอาจารย์
<chuckles>
Google เนาะ นะครับ
ค่ะ
ที่จะช่วยเราได้นะ โอเค อันนี้เมื่อกี้มีการติดชนแล้ว ผมขอทำใหม่นิดนึงก็เป็น force นะครับ เป็น contact force เป็น magnitude เลือกชิ้นงานผิวนี้ ผิวนี้นะครับ แล้วก็ตัว ชิ้นงานที่เป็น clamp นี่ครับ แรงที่เกิดขึ้นมาเห็นไหม
ค่ะ อา โอเค
พอวินาทีที่มันค่อยๆกดตรงนี้ครับ มันก็จะออกแรงดันไปเรื่อยๆ แรงดันไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเอ้ยเราอยากรู้ระยะแรกที่มัน clamp เนี่ย ให้เรากดที่ตัวกราฟครับ แล้วเมาส์ชี้มันจะบอกเลยว่า ตอนที่มันสัมผัสช่วงแรกๆเนี่ยจะอยู่ประมาณ 7,000 กว่านิวตัน เนาะ นะครับ เห็นตัวเลขไหมเดี๋ยว
ค่ะ เล็กนิดหนึ่งค่ะ
นะพี่ พี่ซูมไม่ได้ซะด้วยสิ
<chuckles>
เนี่ยครับเอาเมาส์มาชี้มันจะขึ้นตัวเลขบอกนะครับมันจะมีตัวเลขบอกตามระยะวินาทีนั้นๆเลยของกราฟ
พี่เป๊กบอกก็พอแล้ว ได้ค่ะ อะฮะ
นะครับ หรือถ้าใครไม่สะดวกเราสามารถคลิกขวาแล้วพอตเป็น Excel มาดูค่าได้
อา
นะครับ
โอเค
ก็จะเห็นค่าทั้งหมดเลยออกมาเป็นตารางของ
ค่ะ
Excel เลย นะครับ ตัวนี้ก็เอาไปช่วยงานโดยที่ตอบลูกค้าได้แล้วว่ามี reaction force เกิดขึ้นที่ชิ้นงานเท่าไหร่ นะครับ
ค่ะ
ตัว แรงที่ใช้ในการ clamp ชิ้นงานต้องใช้แรงเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกของชิ้นงานลูกค้าเนี่ยมันจะเสียหายหรือเปล่า
อือฮึ
เราก็ไปวิเคราะห์กันต่อได้ในตัว simulation static ต่อได้นะครับ
อาโอเค
ก็น่าจะประมาณนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเรื่องของพวกงาน Jig Fixture นะครับต่างๆ
ค่ะ
ของพวกพี่ๆ engineer นะฮะ
อาโอเคค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆนะคะที่วันนี้พี่เป๊กนำมาฝากกัน
ครับผม
ค่ะแน่นอนว่าใน สัปดาห์ถัดไปเราก็ยังจะมีการมาเจอกับพี่ๆนะคะกับ support ของเราที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้งานซอฟต์แวร์ SolidWorks นะคะก็รอชมกันค่ะว่าใน EP ต่อๆไปนะคะเราจะมีอะไรมาฝากนะคะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวฟองฟอดด้วยนะคะวันนี้พวกเราทั้งสองคนค่ะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ